สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับวันนี้ผมได้แบงค์มาอีกแล้ว นะครับ ถ้าเรียกภาษากลางๆหน่อยก็ธนบัตร นะครับที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ นะที่ถืออยู่นี่เขาเรียกว่า ธนบัตรใบละหนึ่งบาท นะครับ แบบเก้า นะครับแบบเก้าก็จะมีหลายรุ่น นะครับก็จะมีหลายรุ่น ดูผ่านๆผมมีสองใบนะนะครับได้มาสองใบวันนี้ได้มาสองใบดูผ่านๆก็เหมือนกันหมดแหละ นะครับแต่จริงๆเขาจะมาแยกหมวด นะครับแยกหมวดแยกอะไรอย่าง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 ใบเนี้ย นะครับใบนี้จะเป็นลายน้ำผ่าน นะครับ ตรงนี้จะเป็นพานฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ นี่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 เห็นรูปพานไหมครับ นี่ครับเขาเรียกว่าลายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าลายน้ำผ่าน นะครับนี่เห็นรูปพานเลย นะครับใบนี้ใบนี้ไม่ใช่ใบนี้ ใบนี้เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวหันข้าง นะครับ นี่ลายน้ำผ่านนะครับเขาจะแยก เขาก็แยกเป็นหมวด นะครับแยกเป็นหมวดแยกเป็นอะไร นะครับ อย่างลายน้ำผ่านเนี่ย เขาก็เรียกเป็นเอ่อ แบบเก้ารุ่นสาม นะครับแบบเก้ารุ่นสาม นะครับอีกใบหนึ่งนี่ก็จะเป็น แบบเก้ารุ่นห้านะครับข้างหลังไม่เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับข้างหลังไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้จะเป็นวงกลมเฉยๆนี่จะเป็นรอยคือเขาทำเขาเขาทำกัน คนละครั้งอ่ะ นะครับก็จะแตกต่างกันไป นะครับลายเซ็นของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับ ผู้ว่าการธนาคาร แห่งประเทศไทยก็จะ เปลี่ยนท่านไป นะครับแล้วแต่ว่าในในในยุคนั้นน่ะ นะครับท่านไหนจะได้เป็นอยู่ นะครับ วันเอ่อสำหรับคลิปนี้ได้ ธนบัตรใบละหนึ่งบาทมาถ่ายให้ดูผมได้มาสองใบ นะครับได้มาสองใบ นะครับสวยดีนะครับเป็น ก็ น่าจะเรียกเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี ได้นะนะครับคือสภาพไม่ได้ใช้อะครับ นะครับคือสภาพไม่ได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวผมออกมาให้ดูก็ได้ นะครับ โอ้ใหม่กิ๊กๆเลย เก็บดีเก็บดี นะครับเก็บดีอยู่ ก็ราคาก็เขาก็จะมีหลายหมวดเขานะครับถ้าคนที่เขาสะสมแบงค์สะอะไรสะสมอะไรเขาก็จะมีหลายหมวดมีหลายเลข นะครับแล้วแต่ ณตอนนั้น เป็นลายเซ็นใครด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับ เนาะเป็นลายเซ็นใคร นะครับ มันก็แยกแยกแบ่งๆกันไปเลขหมวดเป็นยังไงเลขตองเลขไม่ตองเลขอะไรโอ้หลายๆอย่างนะครับ เลขกระจกเลขอะไรมีหลายอย่างนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาธนบัตร นะครับหนึ่งบาท แบบเก้ามาให้ดู นะครับธนบัตรหนึ่งบาท จริงๆแล้วธนบัตรรุ่นเนี้ย ธนบัตรแบบเก้าเนี่ย นะครับมี เขาเริ่มทยอยออกใช้เนี่ยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับผลิตที่บริษัทซึ่งเขาถึงเรียก แบงค์โทมัสโทมัสนะฮะผลิตที่โทมัสเดลารูจำกัดนะครับ ก็มีตั้งแต่แบงค์ห้าสิบสตางค์แบงค์หนึ่งบาทแบงค์ห้าบาทแบงค์สิบบาทแบงค์ยี่สิบบาทแล้วก็แบงค์หนึ่งร้อยบาทมีหกชนิด เดี๋ยวถ้าผมได้ แบงค์ รุ่นอื่นมาเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้กันฮะนะสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ นะครับถ้าลายน้ำพานก็จะเล่นแพงกว่าธรรมดานะถ้าลายน้ำพานก็จะเล่นแพงกว่าธรรมดา อ่ะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วย นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ